ครับเกยิ่งเจริญเครดิตครับมาครับนะก็วิธีนำเสนอก็เดิมๆอะเนาะไม่รู้จะเสนอวิธีไหนให้มันไม่น่าเบื่อแล้ว ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็มาดู ตัวไดว่าสปรินเตอร์ HG 3000 นะครับ ตัวนี้เป็น <coughs> ตัว HG 3000 HG นี่ก็น่าจะเป็นรหัสของรอบเร็วนะครับนี่ รอบเยอะมากเลยครับนี่ ตัวนี้หมุนนุ่มลื่นนะครับ หมุนนุ่มลื่น ริ้วรอยก็มีบ้างนะครับ มีทั่วตัวเป็นรอกมือสองก็อย่างว่านะครับริ้วรอยก็มีบ้าง ที่ spool ตัวนี้ค่อนข้างจะมีริ้วรอยน้ำกัด นะครับน้ำกัดที่ผมนั่งก็มีตรงนี้ที่หนึ่ง แต่รูปๆดูแล้วก็ยังมีสะดุดมือหน่อยๆนะ แล้วก็ ตรงข้างล่างนี่ครับมีแต่ข้างล่างเนี่ยรูปๆแล้วไม่มีแบบ สะดุดมือเท่าไหร่นะครับก็เป็น ริ้วรอย ตามภาษารอกมือสองนะครับ ขอคนที่รับได้นะครับ เพราะมันเป็นรอกมือสอง แต่เครื่องใน หมุนนุ่มลื่นครับนี่ หมุนนุ่มลื่นเงียบเงียบด้วยคันกลับใช้ได้ปกตินะครับ นี่ ได้ปกติ คลิกเสียงดัง ดีเลยทีเดียวเป็นกริ่งรถจักรยานเลย มาดู ก่อนที่จะดูเบรกดูด้านในกันก่อนว่า spool บิดเบี้ยวไหม ฝาตัวนี้มี level DAC ให้ด้วยนะครับ เป็น บอกตำแหน่งของการเบรกนะครับ นี่ spool โคตระหนาเลยครับ เห็นไหมนี่ spool หนามากนะ โอ้ คลิกเสียงเป็นสปริงดีดนะครับไม่มีหักแน่นอนนอกจากสปริงจะผุ <laughs> แกน ไม่ปีนเกลียวนะครับ เกลียวไม่รูดแกนยังใสอยู่นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเฉยๆนะครับ แกน ใส่น้ำมันไว้ ก็ยังไม่ได้เช็ดล้างทำความสะอาดเท่าไหร่ ก็พอดีรอกมัน หมุนลื่นๆ ก็เลยเอาขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดให้อีกทีเนาะก่อน ที่จะจัดส่งและเช็คสภาพด้วย เนี่ย เสียง รอกมันลื่นผมก็เลยหยิบมาโพสต์ซะเลย เดี๋ยวจะดูแลให้อีกทีนึง ไม่ต้องห่วง มาดูเบรกกันนี่ เบรกต้องไม่ติดไม่ตายเข้าเบรกต้อง smooth นะครับ แน่นอนครับเบรกแบบนี้ smooth มากครับเอ็นไม่มีทางสาย ไม่มีทางกระเด้าขาดแน่ครับแบบนี้ เบรกหนักนะครับเบรกละเอียดหนักด้วยตัวนี้ roller ขนาดใหญ่ครับนี่เริ่มคุบ ชุบไทเทเนียมมาด้วยโอ้โห roller หมุนทำงานนะครับหมุนทำงาน ครับตัวนี้ knob หมุนลื่น แขน พับเก็บ ล็อกอัตโนมัตินะครับยังใช้งานได้ปกติ แขนไม่มีคลอนนะครับนี่แขนยังแน่นๆอยู่ก็จะมีให้ตัวเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้สร้าง ความเวลาหมุนก็ไม่ได้ สร้างความ อะไรนะครับนี่เห็นไหมแขนหมุนตรงนะครับไม่มีบิดเอียงนะครับเนี่ย ตัวสวิตช์เปิดกันกลับอยู่ข้างล่างเนี่ยเปิดใช้ได้ ไม่ฝืดไม่หนืดนะครับปกติ มีอะไรอีกเอ่ย ริ้วรอยทั่วไปตัวนี้ made in China ริ้วรอยทั่วไปโครเมียมก็ยังเงาเงาอยู่นะครับแต่ก็ยังมีริ้วรอยการใช้งานว่าตามสภาพครับราคาก็ตามสภาพแต่ ราคาไม่แรงแน่นอนครับนี่ตัวนี้ เขียนว่า อะไรนะ Twist Buster คืออะไรเอ่ย ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ <laughs> รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตัวนี้ spool ใหญ่นะครับลายบอกเป็น number line มาครับ20 ปอนด์เนี่ยได้ถึง150 เมตรเลยครับโอ้เป็นรอกตกปลาหน้าดินแน่นอนอย่างนี้ ตัวใหญ่ๆนะครับตกปลาหน้าดินกันเลยอย่างนี้ ดู 3,500 4,000 มันเทียบมันไม่ได้นะครับ บางทีก็ 4,000 เล็กกว่านี้ก็มี ก็ต้องเอาอย่างนี้เนาะนี่วางกันบนมืออย่างนี้เนี่ยเอา ใหญ่นะครับรอกใหญ่นะครับ ฝากไว้ครับอีกหนึ่งตัวกับ ความนุ่มลื่น ครับ